สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายเพื่อนๆ FC ชมนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะไม้ไผ่นะครับ ที่ร้านก็จะรกๆหน่อยนะครับ นี่เป็นเก้าอี้ตัวยาวนะครับ นั่งได้สองคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็กดสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกครับ ที่ร้านก็จะแฉะๆ ผมจะถ่ายให้ชม นี่เป็นด้านหลังของเก้าอี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทาน นี่จะถ่ายให้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ